สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านกุดสะกอย ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร บ้านกุดสะกอยจัดตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีนายกอง ฮูวิชิต เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือ นายลือชัย โพธิแสนหลี ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพหลักคือการทำนา อาชีพรองคือรับจ้างทั่วไป และเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรในอำเภอกุสุมาลย์ พระองค์ทรงพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ที่มีฐานะยากจนทั้งหมู่บ้านกุดสะกอยและหมู่บ้านใกล้เคียง ได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สองแสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เพื่อใช้ในการฝึกอบรม การทอผ้าไหม การทอผ้าฝ้าย การตัดเย็บเสื้อผ้าให้กลุ่มสตรี และได้สร้างศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดสะกอย เพื่อสร้างอาชีพเสริมให้กับราษฎรให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากอาชีพหลัก ชาวบ้านกุดสะกอยเป็นชาวไทโส้หรือกะโซ่ชนชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง มีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์คือภาษาโซ่ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีไทโส้ ก็เชิญชวนมาเที่ยวบ้านกุดสะกอยได้นะคะ ขอบคุณค่ะ